สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บาปภายใต้แสงตะวัน คลิปที่จะมาแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้ เป็นคดีทำร้ายร่างกายของทัตสึยะ อิจิฮาชิ ที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ช่วงเช้ามืดเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันเจ็ด สถานีตำรวจเกียวโตคุ จังหวัดชิบะ ได้รับแจ้งความผ่านโทรศัพท์ สถาบันการสอนภาษาอังกฤษของเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โนวา สาขาโตเกียว โทรศัพท์เข้ามา บอกว่าครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งของพวกเขาชื่อว่าลินเซ่ฮอกหายตัวไปตั้งแต่หลังเลิกเรียนของช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ จนถึงตอนนี้ก็หายตัวไปได้ สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ตำรวจสอบปากคำเพื่อนร่วมห้องทั้งสองของลินเซ่ เพื่อนร่วมห้องบอกว่าวันนั้นลินเซ่ได้ไปสอนหนังสือให้หนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าทัตสึยะ อิจิฮาชิ ตำรวจจึงไปที่บ้านของอิจิฮาชิ ในบ้านไม่มีคนอยู่ ภายในห้องก็สะอาดมาก สิ่งเดียวที่ผิดปกติก็คือตรงระเบียงได้วางอ่างอาบน้ำที่ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร กว้าง เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง ห้าสิบ เซนติเมตรเอาไว้ ในอ่างอาบน้ำเต็มไปด้วยดิน ตำรวจนายหนึ่งลองกดดินในอ่างอาบน้ำ พบว่าดินนั้นมีความอ่อนตัว อาจจะเพิ่งเอาใส่ลงไป เขาลองใช้มือขุดหน้าดิน ทันใดนั้นก็มีขาคนโผล่ขึ้นมาจากดิน เขารีบเรียกตำรวจอีกหลายนายมา หลายคนร่วมกันขุดดินออก จนได้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่มีเสื้อผ้า จากการระบุตัวตน คนคนนี้ก็คือลินเซ่ฮอก หญิงสาวสัญชาติอังกฤษที่หายตัวไป ลินเซ่ฮอกเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เมืองโคเวนทรี ประเทศอังกฤษ หลังจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยลีดในปี สองพันหก เดิมทีเธออยากเรียนต่อปริญญาโท จึงวางแผนพักผ่อนหนึ่งปี ในเดือนตุลาคม ปี สองพันหก เธอจึงเดินทางไปที่โตเกียวก่อน เพื่อเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในสถาบันภาษาอังกฤษ ลินเซ่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นมาก เมื่อมีเวลาว่างก็จะพกกล้องถ่ายรูปไปเดินเล่นตามถนนและตรอกซอกซอยเล็กๆในโตเกียว มักจะใช้วิดีโอคอลเพื่อแบ่งปันสิ่งใหม่ๆที่ตัวเองพบเจอในวันนั้นให้กับคนในครอบครัวฟังทุกๆวัน ยังมีเพื่อนร่วมห้องอีกสองคนที่อาศัยอยู่กับลินเซ่ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันเจ็ด หลังจากการสอนเสร็จแล้ว ลินเซ่ก็นั่งรถไฟใต้ดินกลับอพาร์ตเมนต์เหมือนเดิมทุกๆวัน บนรถไฟฟ้าใต้ดินมีชายญี่ปุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้เธอ พยายามชวนเธอคุย ผู้ชายคนนั้นถามเธอว่า คุณคือครูสอนภาษาอังกฤษของผมใช่ไหม แน่นอนว่าลินเซ่ไม่ได้ยอมรับ ผู้ชายคนนั้นตามลินเซ่ลงมาจากรถไฟใต้ดิน แล้วปั่นจักรยานตามหลังเธอ จนกระทั่งถึงด้านล่างอพาร์ตเมนต์ของลินเซ่ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าตัวเขาหิวน้ำ อยากจะไปดื่มน้ำที่ห้องของลินเซ่สักหน่อย หญิงสาวชาวอังกฤษผู้ใจดีไม่ได้ปฏิเสธ คิดว่าในห้องยังมีเพื่อนร่วมห้องอีกสองคน เขาคงไม่ทำอะไรหรอก ภายในอพาร์ตเมนต์ของลินเซ่ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขาเคยเรียนศิลปะ วางแผนจะไปเรียนต่อต่างประเทศ ต้องการครูสอนภาษาอังกฤษคนหนึ่งช่วยสอนภาษาอังกฤษให้เขา หลังจากนั้นเขาก็วาดภาพเหมือนของลินเซ่ทันที อีกทั้งยังเซ็นชื่อตัวเองลงบนภาพเหมือนอีกด้วย ทัตสึยะ อิจิฮาชิ ทัตสึยะ อิจิฮาชิ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่เมืองกิฟุ ประเทศญี่ปุ่น ภายหลังย้ายตามครอบครัวมาที่จังหวัดชิบะที่อยู่ห่างไกลจากโตเกียว สี่สิบ กิโลเมตร แม่เป็นทันตแพทย์ พ่อเป็นหมอ ในปี สองพันห้า จากที่อิจิฮาชิเรียนจบจากคณะเกษตร มหาวิทยาลัยกิฟุ ก็ไม่ได้หางานทำ แต่อาศัยอยู่ที่บ้านให้พ่อแม่เลี้ยง เขาอาศัยอยู่คนเดียวที่เมืองอิจิกาวะ จังหวัดชิบะ ทุกๆเดือนก็จะให้พ่อแม่ส่งค่าครองชีพมาให้เขา หนึ่งแสน เยน หรือ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาท อิจิฮาชิ เขามีระเบียบวินัยมาก มักจะเข้าฟิตเนสเป็นประจำ และปั่นจักรยานวันละ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีแฟนสาวที่คบกันมาหนึ่งปีแล้ว ความสัมพันธ์มั่นคง นอกจากปกติที่ชอบอ่านการ์ตูน และไม่ชอบออกไปข้างนอกแล้ว อิจิฮาชิก็ดูเหมือนโอตาคุชาวญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง จนกระทั่งมาเจอลินเซ่ฮอกวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันเจ็ด วันเสาร์หลังจากที่ลินเซ่และทัตสึยะ อิจิฮาชิเจอหน้า และรู้จักกันเพียงครั้งเดียว อิจิฮาชิก็ให้ลินเซ่มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้เขาลินเซ่ผู้ใส่ซื่อคิดว่าถึงเขาจะดูแปลกๆไปสักหน่อย แต่อาจจะเป็นเพราะเขินอายก็เท่านั้น และการได้รู้จักเพื่อนชาวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ก็สามารถทำให้เขาเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากขึ้น จึงตอบตกลงไป การเรียนภาษาอังกฤษหนึ่งชั่วโมงได้จบลงแล้ว อิจิฮาชิกลับพูดว่าตัวเขาลืมพกเงินค่าเรียนพิเศษคลาสนี้มาด้วย อิจิฮาชิพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณตามผมกลับไปเอาที่บ้าน ลินเซ่ผู้ใส่ซื่อไม่ได้คิดอะไรมาก พวกเขาเรียกแท็กซี่หนึ่งคันแล้วเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของอิจิฮาชิ ลินเซ่บอกให้คนขับรออยู่ที่ประตูสักครู่ หลังจากนั้นก็เข้าไปในอพาร์ตเมนต์กับอิจิฮาชิ คนขับรออยู่สักพัก เห็นว่าลินเซ่ยังไม่ออกมา จึงขับรถออกไป และในเวลานั้นภายในอพาร์ตเมนต์ของอิจิฮาชิ ลินเซ่กำลังเผชิญกับความทรมานและความเจ็บปวดเหมือนตกนรก หลังจากที่เดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เขาให้ลินเซ่รออยู่ที่ห้องรับแขกสักพัก เขาเข้าไปหยิบเงินที่ห้อง แต่ลินเซ่ยังไม่ทันได้นั่งลง ตอนนี้กลับกลายเป็นคนร้าย สมองของเขาว่างเปล่า ในใจมีเพียงความคิดเดียวเท่านั้น ฉันไม่อยากติดคุกอย่างไรก็ตาม การจัดการกับร่างกายนั้นเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก เขาเห็นอ่างอาบน้ำในห้องน้ำ จึงทำให้นึกถึงการทำสวนที่เคยเรียนในมหาวิทยาลัย ดังนั้นจึงย้ายอ่างอาบน้ำมาที่ระเบียง นำร่างของลินเซ่วางลงไปในอ่างอาบน้ำ แล้วฝังดินลงไป หลังจากที่จัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว เขาได้นำเอาเสื้อผ้าและเงินสดเล็กน้อยติดตัวไป เพื่อเริ่มการหลบหนี ตำรวจพบร่างของลินเซ่ ภายหลังในร่างกายยังตรวจพบอสุจิของอิจิฮาชิ จึงรีบดำเนินการประกาศตัวจับอิจิฮาชิ เริ่มแรกได้ติดรูปประกาศจับอิจิฮาชิไปทั่วทั้งโตเกียวและเมืองที่อยู่ใกล้เคียง ต่อมาประกาศจับก็เผยแพร่ไปทั่วญี่ปุ่น และในเวลาเดียวกัน เพื่อไม่ให้คนจำหน้าได้ อิจิฮาชิได้ทำการตัดสินใจที่น่ากลัวมาก ศัลยกรรมด้วยตัวเอง ไม่มีเงิน และไม่กล้าไปโรงพยาบาลศัลยกรรม ในห้องน้ำสาธารณะในโตเกียว เขาได้ใช้กรรไกรตัดริมฝีปากให้กว้างขึ้น ใช้มีดคัตเตอร์ตัดด้านข้างของจมูกออกบางส่วน จากนั้นก็เย็บปิด แบบนี้ทำให้ปากของเขาใหญ่ขึ้น จมูกก็แคบลง ทั้งหมดนี้เขาทำสำเร็จด้วยตัวเอง โดยไม่ได้ใช้ยาชาใดๆเลย หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จแล้ว อิจิฮาชิก็พันแผลจนเรียบร้อย สวมหน้ากากและนั่งรอรถไฟออกจากโตเกียว สองปีกว่าสำหรับการหลบหนีของอิจิฮาชิ เขาเดินทางไปในสถานที่ ยี่สิบสาม แห่งในญี่ปุ่น ที่ที่ไปบ่อยที่สุดก็คือเกาะโอฮาในโอกินาวาและเมืองนิชินาริในโอซาก้า เกาะโอฮาเป็นเกาะที่อยู่ในคุเมะจิมะ โอกินาวา มีพื้นที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด ตารางกิโลเมตร เป็นเกาะร้างไร้ผู้คน อิจิฮาชิเคยไปที่นี่มาสามครั้งแล้ว เขาอาศัยอยู่บนเกาะภายในบังเกอร์คอนกรีตสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สร้างสวนผักตรงพื้นที่ว่างเปล่าข้างนอกห้อง ใช้ความรู้วิชาทำสวนที่ตัวเองเรียนมา ปลูกหัวไชเท้าและข้าวโพด และยังกินผลไม้ป่าบางชนิด ปลาและงูเป็นต้น แต่การอาศัยอยู่บนเกาะนั้นน่าเบื่อมาก เขาจึงกลับไปทำงานที่เมืองนิชินาริในโอซาก้า เมืองนิชินาริในโอซาก้ามีสลัมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ที่นี่เต็มไปด้วยคนเร่ร่อน เพิงที่พักและการจราจร เป็นแหล่งเพาะพันธุ์อาชญากรของญี่ปุ่น มีคนญี่ปุ่นหลายคนที่ไม่อยากยอมรับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นของญี่ปุ่น แต่สำหรับอาชญากรอย่างอิจิฮาชิแล้ว ที่นี่คือที่ซ่อนตัวและที่หาเงินอย่างไม่ต้องสงสัย เขารื้อบ้านที่ทรุดโทรมในเขตเมืองนิชินาริ เคยเก็บขยะ เคยทำงานเป็นช่างปูนที่ไซต์ก่อสร้าง เพียงแค่เป็นงานที่ทำเงินได้ และไม่ต้องเปิดเผยใบหน้า เขาก็ทำมาหมดแล้ว และยังเก็บสะสมเงินได้ไม่น้อยเลยทีเดียว วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันเจ็ด อิจิฮาชินำเงินที่สะสมได้มากกว่า เจ็ดแสน บาท เดินทางจากโอซาก้ามายังเมืองวาคายามะ เข้าไปที่โรงพยาบาลเสริมความงามแห่งหนึ่ง เดิมทีเพราะอิจิฮาชิต้องการหลบหนีประกาศจับ จึงคิดอยากจะศัลยกรรมหน้าของตัวเองมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าครั้งแรกจะลงมือทำด้วยตัวเองแล้ว แต่ส่วนที่ทำไม่ได้เยอะ อีกทั้งการผ่าตัดครั้งก่อนยังทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ ทำให้คนที่เห็นเขารู้สึกกลัวว่าดูรุนแรง ครั้งนี้ในวาคายามะ เขาใช้เงินไป หกแสน เยน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ยกสันจมูกของตัวเองขึ้น และเลเซอร์ลบรอยแผลเป็นที่จมูกทั้งสองข้าง อิจิฮาชิยังอยากจะทำส่วนอื่นอีกด้วย เขาจึงทำงานอย่างหนักต่อไปเพื่อหาเงินไปศัลยกรรมครั้งที่สาม สองปีต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันเก้า อิจิฮาชิไปที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งในฟุกุโอกะ ปรับแต่งสันจมูก ยกโหนกคิ้ว เสริมจมูกด้วยกรดไฮยาลูโรนิก การผ่าตัดครั้งนี้ใช้เงินไป ห้าแสน เยน หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ริมฝีปากล่างบางลง สันจมูกสูงขึ้น ตาสองชั้นก็ชัดขึ้น เปรียบเทียบกับภาพก่อนหน้านี้ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก อิจิฮาชิก็พอใจกับการทำศัลยกรรมในครั้งนี้มาก เขาคิดว่าหลังจากการทำศัลยกรรมในครั้งนี้ คนอื่นจะจำเขาไม่ได้แล้ว เขาก็สามารถเปลี่ยนชื่อและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แล้ว เขาสามารถทำได้จริงๆหรือไม่ พวกเราลองมาดูความเคลื่อนไหวของฝั่งตำรวจกันบ้าง ในตอนแรกตำรวจติดประกาศจับอิจิฮาชิไปทั่วประเทศ ก็ไม่ได้รับข้อมูลใดๆ ตำรวจญี่ปุ่นจึงค่อยๆผ่อนคลายการเฝ้าระวังและการติดตามคดีนี้ แต่ว่าพ่อแม่ของลินเซ่ที่อยู่ในประเทศอังกฤษ หลังจากที่รู้ว่าลูกสาวถูกฆาตกรรม จึงเผยแพร่ข้อมูลให้กับสื่ออังกฤษทันที หนังสือพิมพ์ The Guardian และสำนักข่าว บี บี ซี มีการรายงานความคืบหน้าของคดี กระตุ้นความสนใจของประเทศอังกฤษและประชาคมระหว่างประเทศที่มีต่อคดีนี้ เดือนพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด พ่อแม่ของลินเซ่เดินทางมาที่ญี่ปุ่น สัมภาษณ์คนที่รู้เกี่ยวกับคดีนี้ทั้งหมด ขอความช่วยเหลือสถานทูตอังกฤษในญี่ปุ่นให้ช่วยจัดงานแถลงข่าวให้ และแสดงประกาศจับที่ตัวเองทำขึ้น เพื่อจะให้คนญี่ปุ่นหลายๆคนรู้จักใบหน้าของอิจิฮาชิมากกว่า พวกเขาได้ทำเสื้อยืดขึ้นเป็นจำนวนมากและสกรีนรูปของอิจิฮาชิพร้อมด้วยข้อความ ก่อนที่ทัตสึยะจะถูกจับกุม พวกเราไม่สามารถนอนหลับได้ พวกเขาถึงขนาดหาคนขององค์กร ยามากุชิกุมิ องค์กรใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มาช่วยตามหาอิจิฮาชิ ในขั้นตอนการตามหาตัวผู้ก่อเหตุ พ่อแม่ของลินเซ่เกือบจะใช้สมบัติทั้งหมดที่มี ในที่สุดทัศนคติของตำรวจและประชาชนญี่ปุ่นก็เริ่มกระตือรือร้นขึ้น เดือนมิถุนายนปี สองพันแปดตำรวจญี่ปุ่นเพิ่มรางวัลนำจับ หนึ่งล้านเยน หรือ สองแสนหกหมื่นสามพันหกร้อย บาท เพิ่มขึ้นเป็น สิบ ล้านเยน หรือ สองล้านหกแสนสามหมื่นหกพัน บาท นี่เป็นรางวัลนำจับที่สูงที่สุดที่เคยมีมาในญี่ปุ่น บางทีรางวัลนำจับ สิบ ล้านเยนก็ดึงดูดคนได้จริงๆ ทั่วทั้งญี่ปุ่นจึงเริ่มเล่นเกม แมวจับหนูกับอิจิฮาชิ ในทุกๆวัน ตำรวจจะได้รับข้อมูลจำนวนมาก ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ได้มานั้นไร้ประโยชน์ และในจำนวนข้อมูลมากมายนี้ หลักฐานจากโรงพยาบาลศัลยกรรมแห่งหนึ่งในฟุกุโอกะ กระตุ้นความสนใจของตำรวจ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันเก้า เป็นเวลาที่อิจิฮาชิไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมในฟุกุโอกะ เพื่อไปทำศัลยกรรมครั้งที่สาม หมอที่เขาดูแลได้ถ่ายรูปใบหน้าทั้งหมดของเขา เมื่อถ่ายภาพใบหน้าด้านซ้ายของเขา สังเกตเห็นว่าใบหน้าของเขามีไฝสองจุดที่ค่อนข้างชัดเจน มักจะรู้สึกคุ้นเคยอยู่เสมอ แต่ก็คิดไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนแต่ในตอนนั้นหมอไม่ได้ใส่ใจมาก อย่างไรก็ตามวันที่ ห้า พฤศจิกายน ตอนที่หมอกำลังจัดเรียงเอกสาร ก็สังเกตดูรูปของอิจิฮาชิอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็จำได้ จริงๆแล้วเขาเคยเห็นไฝสองเม็ดนี้จากรูปบนใบประกาศจับที่รถไฟใต้ดิน จากคำอธิบายของแพทย์ศัลยกรรม ตำรวจจึงได้ทำการดัดแปลงรูปของอิจิฮาชิในใบประกาศจับ ทั้งยังฟื้นฟูรูปลักษณ์ของเขาหลังจากการทำศัลยกรรม วันที่ ห้า พฤศจิกายน ตำรวจได้เผยแพร่หมายจับอันใหม่ออกไปทั่วประเทศ ในตอนนั้นอิจิฮาชิยังอยู่ที่โอซาก้า เห็นประกาศจับตัวเขายิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงตัดสินใจกลับมาที่เกาะโอฮา อย่างไรก็ตามเพียง สี่ วันหลังออกประกาศจับ ช่วงบ่ายของวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า บนเรือเฟอร์รี่ที่เดินทางไปโอกินาวา พนักงานจำหน้าของอิจิฮาชิได้ ต่อมาจึงโดนจับกุมตัว ตั้งแต่นั้นมาการหลบหนีมา สามสิบเอ็ด เดือนของอิจิฮาชิก็จบลง ในเวลานี้ตำรวจและครอบครัวของลินเซ่ได้ทำการรอพิจารณาคดีอย่างยุติธรรม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพั พันเก้า สำนักงานตรวจสอบดูแลเมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ตั้งข้อหาฆาตกรรมและทำร้ายร่างกายให้แก่อิจิฮาชิ วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบเอ็ด มีการเปิดศาลคดีของอิจิฮาชิ อิจิฮาชิยอมรับสารภาพในความผิดของเขา แต่เขาปฏิเสธเรื่องที่ตั้งใจทำร้ายลินเซ่จนเธอเสียชีวิต เขาบอกว่าในตอนนั้นเขาแค่ประมาทและบังเอิญรัดคอของลินเซ่จนเธอถึงแก่ชีวิต ในชั้นศาลเมื่อได้เผชิญหน้ากับครอบครัวของลินเซ่ อิจิฮาชิก็คุกเข่าลงตรงนั้น บอกว่าเขาเองไม่ได้ตั้งใจทำร้ายลินเซ่ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ครอบครัวของลินเซ่และผู้พิพากษาหลงกล พวกเขาคิดว่าเขาแค่ต้องการทำให้โทษเบาลง นี่เป็นแค่การแสดงก็เท่านั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ศาลเมืองชิบะมีคำพิพากษายืนยันว่าอิจิฮาชิมีความผิด โทษฐานทิ้งอำพรางร่างกาย ถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ครอบครัวของลินเซ่รู้สึกสบายใจขึ้น ผ่านไปมากกว่า สอง ปี ในที่สุดผู้ก่อเหตุก็ได้รับโทษตามสมควรแล้ว อย่างไรก็ตามบนอินเทอร์เน็ตในญี่ปุ่นกลับมีการรวมตัวกลุ่มแฟนคลับของอิจิฮาชิเกิดขึ้น ระหว่างทางที่ส่งตัวอิจิฮาชิกลับไปขึ้นศาล บังเอิญมีภาพหลุดเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต รูปภาพนั้นได้เปลี่ยนทิศทางความคิดของประชาชนไป ในรูปภาพอิจิฮาชิผมยุ่งเหยิง ริมฝีปากหนาปิดสนิท เส้นโครงหน้าชัดเจน ทำให้หญิงสาวหลายๆคนรู้สึกว่าเขาหล่อมาก และนี่เองที่ทำให้อิจิฮาชิเปลี่ยนจากนักโทษเป็นไอดอลของหญิงสาวญี่ปุ่นหลายๆคนในทันที มีแฟนคลับกลุ่มหนึ่ง พวกเธอก่อตั้งสโมสร เรียกอิจิฮาชิว่าเจ้าชายแห่งการหลบหนี และทำเว็บไซต์ส่วนตัวให้กับเขาเพื่อแบ่งปันความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งในวันที่ขึ้นศาล ฝูงชนก็มารวมตัวกันอยู่นอกศาลเพื่อเขา ขณะที่อยู่ในคุก อิจิฮาชิยังเอาเรื่องราวการหลบหนีของตัวเองมาเขียนเป็นหนังสือ บันทึกอันว่างเปล่า สอง ปี เจ็ด เดือนก่อนถูกจับกุม เนื้อหาพูดถึงขั้นตอนที่ทำให้เขาทำร้ายลินเซ่ รวมถึงชีวิตตลอดเส้นทางการหลบหนี หลังจากตีพิมพ์ก็ถูกแย่งซื้อจนหมด ค่าลิขสิทธิ์สูงถึง ห้าสิบ ล้านเยนหรือ สิบสามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อิจิฮาชิบอกว่าจะมอบเงินทั้งหมดนี้ให้แก่พ่อแม่ของลินเซ่ แต่ก็ถูกปฏิเสธอย่างหนักแน่นไป มาถึงวันนี้คดีทั้งหมดก็จบลงแล้ว ในจุดนี้ก็อยากจะเตือนผู้หญิงทุกคน ผู้หญิงไม่ควรไปที่บ้านผู้ชายที่ไม่คุ้นเคยตัวคนเดียวโดยเด็ดขาด ต้องดูแลตัวเองให้ดี บางครั้งบนโลกใบนี้ก็โหดร้ายมากกว่าที่พวกเราคิดไว้ซะอีก เอาล่ะค่ะ วิดีโอของวันนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ หากชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ให้ฉันด้วยนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใหม่สัปดาห์